ในราคานะ310,000 บาทให้ลูกค้าผ่อนเพียงนะครับ 3,900 บาทเท่านั้นเอง
ตัวนี้เตอร์ขายอยู่ที่ 590,000 บาท ราคาค่างวดอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นเองครับ ครับผมสวัสดีครับผมเซลเตอร์ครับ
ครับเซลล์พี่ผลครับผมนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่อาระยะยนตรกิจนะครับสาขา1นะฮะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะเราจะพาลูกค้านะฮะไปนะฮะชมโปรโมชั่นนะฮะพาไปดูโปรโมชั่น
ใช่ครับ
ของรถกระบะนะฮะแล้วก็รถเก๋งนะฮะเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่าแรงที่สุดณช่วงนี้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยเนาะนะฮะเชิญครับ
ครับผม ครับผมสำหรับเจ้า Toyota Revo Smart Cab 2.4 NT Z Edition ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับจัดทรงแต่งหล่อมายางเบิกใหม่พร้อมใช้งานยาวๆครับ ตัวนี้เตอร์ขายอยู่ที่ 590,000 บาท ราคาค่างวดอยู่ที่ 7,500 บาทเท่านั้นเองครับ ครับผมครับมาดูมิตซูบ้างครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Mitsubishi Triton ครับ 2.4 GT ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดครับผม ราคาตั้งขายผมขายอยู่ที่ 585,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 0% 12 เดือน ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ครับผมมาดูค่าย Isuzu บ้างครับ ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max Space Cab 1.9 LDA Highlander ตัวสูงครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กและก็ยางเบิกใหม่พร้อมใช้งานยาวๆ ตัวนี้ผมตั้งขายอยู่ที่ 680,000 บาท ผ่อน 0% นาน 12 เดือน ค่างวดเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ
อารยะยนตรกิจเรานะครับเราไม่ได้มีแค่รถกระบะนะฮะที่นี่เนี่ยนะฮะเรายังมีนะฮะรถเก๋งนะฮะหลายๆรุ่นเลยนะครับ ผมจะพาลูกค้ามานะฮะชมนะครับเจ้าตัวนิสสันมาร์ชตัวนี้นะนิสสันมาร์ชตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะครับ 1.2e นะฮะ CVT นะฮะในราคานะฮะตั้งขายอยู่แค่นะฮะ310,000 บาทเท่านั้นเองดอกเบี้ย 0% 12 เดือนแรกนะฮะ ให้ลูกค้าผ่อนเพียงนะครับ 3,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ฮะสำหรับรุ่นถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น เจ้าตัว Suzuki Swift นะครับในรุ่นนะฮะ 1.2 GL นะครับในราคานะฮะตั้งขายอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับแล้วก็ราคาค่างวดนะครับรุ่นนี้นะฮะ ลูกค้านะครับจะจ่ายค่างวดเพียงนะครับ 5,350 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆนะครับในตัวรถที่เป็นสีขาวนะฮะก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ครับนะก็ หลังจากที่ดูรถกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปโปรโมชั่นกัน
ครับผม
นะครับว่าในส่วนของเก๋งนะฮะในส่วนของกระบะเนี่ยนะฮะเรามีโปรอะไรกันบ้างนะฮะกระบะเนี่ยเรามีอะไรบ้างครับพีเตอร์ครับ
ครับผมสำหรับโปรกระบะครับวันนี้ออกรถกับทางเราวันนี้เราแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาทครับแล้วก็แถมประกันภัยป.1
อืม ครับ
และป.2 ทุกคันครับผม
อืมครับผม
แล้วก็สำหรับรถเก๋งครับผม
ครับส่วนรถเก๋งนะฮะณตอนนี้เนี่ยนะฮะก็อย่างที่เสนอไปนะฮะว่าทางเราเนี่ยนะฮะเราจะมี ให้ลูกค้าขับฟรีนะฮะ90 วันนะครับแล้วก็
ครับผม
สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือดอกเบี้ยนะฮะลูกค้าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนาน 12 เดือนเลยทีเดียวนะฮะก็ ถือว่าเป็นโปรที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับนะช่วงนี้นะฮะยังไงก็นะฝากโปรโมชั่นดีๆจากทางอารยะยนตรกิจเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ครับผม
ลูกค้านะฮะท่านใดสนใจนะฮะที่จะออกรถช่วงนี้นะฮะลูกค้าสามารถติดต่อไปที่อารยะยนตรกิจได้ทาง 22 สาขาได้เลยนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
โอเคหรือว่าลูกค้าจะเข้ามาเนาะหรือว่าจะมาสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะติดต่อทางโทรศัพท์นะฮะก็ลูกค้าสามารถ
ครับผมได้ครับครับ
ติดต่อนะฮะมาทางช่องทางเบอร์ทางด้านล่างนี้นะครับด้านล่างนี้เนาะโอเคนะฮะสำหรับวันนี้เราขออนุญาต
ครับผม ครับ
ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม